มาสำบายดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนพบพอบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง ออกมาตัดหญ้าสวนยางพี่น้องเลยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินลืมตะเกียบ เลยเอาไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดตะเกียบ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องโอ้นี่ยังหลายคนนี่ มาออกตัดหญ้าสวนยาง ฮะก๋วยเตี๋ยวมันสิมีคืนอยู่บ่มันสิกินแซ่บอยู่บ่ อืมแสดงว่ากินได้ ก๋วยเตี๋ยวก็เลย อืม อืม ก็เลยเกี่ยวเกี่ยวพี่น้อง อืม ฮะ <laughs> อยู่ธรรมศาสตร์ริมทง กินยังไง เนื้อไผ่ไหม หอมกะปิขนาด อืม อากาศก็ร้อนๆ สองพันเดี๋ยวเลยพี่น้อง เริ่มตะเกียบเริ่มขอตะเกียบแม่ขามา <laughs> กินไหนคือเขา ต้องมีความสามารถเฮ็ดคือเขา อืม อืมหวานเออ อืม อืม วิธีคีบเส้นรุ่นใหม่ อ๋ออะไร อืม อืมคนก็สิตกบาดเลย แจงเล่นปอกแป๊กปอกแป๊กล่ะ มันจะตัดหมดอย่างนี้เนาะ อืม เนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ส่องบ๋อมบ่าวภูไทนั่นด้วยพี่น้อง วันนี้พอพอบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้พี่น้องอ่ะสวัสดีครับสบายดี